สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะมาทำเมนู ปลาทูทอดกระเทียมพริกขี้หนูนะคะ วันนี้เราจะใช้ปลาทูสดในการทำนะคะส่วนถ้าใครไม่มีปลาทูสดนะคะสามารถใช้เป็นปลาทูนึ่งแทนได้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมและวิธีการทำเลยค่ะ เดี๋ยวขั้นตอนแรกนะคะเราก็จะมาตั้งกระทะนะคะ จากนั้นก็ใส่น้ำมันนะคะ น้ำมันร้อนแล้วใส่ปลาทูลงไปทอดได้เลยค่ะ ปลาทูวันนี้เราใช้เป็นปลาทูสดนะคะ ควักเหงือกแล้วก็ไส้ปลาออกเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ปลาทูของเราก็สุกแล้วนะคะต่อไปเดี๋ยวเราจะตักขึ้นพักไว้ให้สะเด็ดน้ำมันนะคะ ตอนนี้ปลาทูของเราก็สุกแล้วนะคะต่อไปเดี๋ยวเราจะตักขึ้นพักไว้ให้สะเด็ดน้ำมันนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะเราก็จะเอากระเทียมมาเจียวต่อนะคะ วันนี้เราใช้เป็นกระเทียมไทยนะคะ ใช้ได้ทั้งเปลือกเลยนะคะ ค่ะพอเจียวกระเทียมได้เหลืองสักหน่อยนะคะต่อไปเราก็จะใส่พริกขี้หนูสวนลงไปเจียวด้วยกันค่ะ ค่ะพอใส่พริกขี้หนูสวนลงไปเจียวได้สักหน่อยต่อไปก็ตักขึ้นได้เลยนะคะ ต่อไปนะคะเราจะมาทำ น้ำซอสสำหรับ ราดปลาทูของเรานะคะ เราก็ใช้กระทะใบเดิมนะคะจากนั้นใส่น้ำเปล่าลงไปค่ะ ใส่น้ำเปล่าไปหนึ่งแก้วนะคะ ต่อไปนะคะก็ปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาวนะคะ ซีอิ๊วขาวเราใช้สองช้อนนะคะ ต่อไปก็ใส่ซอสหอยนางรมค่ะ ซอสหอยนางรมก็สองช้อนนะคะ ตามด้วยน้ำปลาค่ะ น้ำปลาสองช้อนนะคะ ซอสปรุงรสฝาเขียวค่ะ สองช้อนนะคะ ต่อไปก็เพิ่มความหวานด้วยน้ำตาลทรายนะคะ สองช้อนค่ะ ต่อไปนะคะเราก็จะใส่น้ำมะขามเปียกลงไปนะคะหนึ่งช้อนนะคะ ต่อไปนะคะก็ชิมรสชาติตามชอบได้เลยนะคะ ค่ะพอได้รสชาติตามชอบแล้วนะคะตอนนี้น้ำซอสของเราก็ เริ่มเหนียวขึ้นมาสักหน่อยแล้วนะคะ ปิดไฟได้เลยค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะเราก็จัดเรียงปลาทูนะคะสำหรับจัดเสิร์ฟอย่างสวยงามแล้วนะคะ ต่อไปนะคะเราก็จะมาราดด้วยน้ำซอสที่เราทำไว้นะคะ ต่อไปนะคะเราก็จะใส่กระเทียมเจียวกับพริกขี้หนูทอดลงไปนะคะ ค่ะสำหรับเมนูปลาทูทอดกระเทียมพริกขี้หนูของเราวันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวไว้แค่นี้นะคะไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ